สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาฝึกโยคะด้วยกันนะคะ เริ่มจากเรานั่งฉีกขากว้าง กว้างเท่าที่เราฉีกไหวนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหว จากนั้นนะคะเรานั่งยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรง อกเรายกขึ้นไว้นะคะ ส่วนลมหายใจเข้าค่ะ แล้ววาดแขนทั้งสองข้างขึ้นแนบใบหู หายใจออกนะคะ เราก้มลงพับลำตัว เขมวหน้าท้องนะคะ เอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้าขวา ยืดหลังไปยาวๆ หายใจเข้าค่ะ เรากลับมาตรงกลางนะคะ หายใจออกก้มลงทางด้านซ้าย มือจับปลายเท้า พยายามกดหน้าผากติดหน้าแข้ง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกลงทางด้านขวา หายใจเข้า หายใจออกลงทางด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออกลงขวา หายใจเข้า หายใจออกลงซ้าย พยายามเอามือดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งด้วยนะคะ ยืดหลังไปยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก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  หายใจเข้า คราวนี้เราจะค้างท่านะคะ หายใจออก ค้างท่านะคะ 3 ลมหายใจเข้าออก พยายามเขมวพุงเข้าไปทางด้านใน มือดึงปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างท่า 3 ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก โอเคนะคะ ท่าต่อไปเลย ลองมายืดเหยียดทางด้านข้างกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนทั้งสองข้างขึ้น แนบใบหูนะคะ หายใจออกเราจะเอนตัวลงทางด้านขวาก่อน ค่อยๆเอนลงไปนะคะ เอามือจับปลายเท้าทั้งสองข้าง ตะแคงลำตัวค่ะ ตาเรามองขึ้นทางด้านบนค้างท่า3ลมหายใจ จากนั้นนะคะ หายใจเข้า เรายืดอกขึ้น ยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรง หายใจออกเอนลงทางด้านซ้าย เอามือทั้งสองข้างจับปลายเท้าซ้ายไว้ ตะแคงลำตัวนะคะ ตามองขึ้นทางด้านบน ค้างท่า3ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าเรากลับมาตรงกลางนะคะ ยกอกขึ้นไว้ หายใจออกเราคลายท่าค่ะ ทำได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ ช่วงแรกๆก็อาจจะตึง แล้วก็อาจจะยืดไปไม่ถึง ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาเท่าที่เราได้ ท่าต่อไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนทั้งสองข้างขึ้นแนบใบหู หายใจออกก้มลงนะคะ เขมวพุง ยืดหลังไปยาวๆ ที่สำคัญก้นต้องไม่ลอยจากพื้นนะคะ เดินมือไป เดินมือไป กดหน้าผากติดพื้น หรือว่าจะเอาคางแตะพื้นก็ได้นะคะ ค้างท่าตรงนี้นะคะ 3 ลมหายใจเข้าออกปลายเท้าทั้งสองข้างกระดกเข้าหาหน้าแข้ง อาจจะรู้สึกตึงๆนะคะ ทนนิดนึง จากนั้นนะคะ หายใจเข้า เราเดินมือกลับมานะคะ ยกลำตัวขึ้นวาดแขนขึ้น หายใจออกเราคลายแขนค่ะ ทำซ้ำนะคะ อีกสัก2รอบ หายใจเข้า หายใจออก ยืดหลังไปยาวๆ เดินมือไปไกลๆเลยค่ะ ก้นไม่ลอยนะคะ กดคางติดพื้น ปลายเท้าทั้งสองข้างกระดกเข้าหาหน้าแข้ง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้านะคะ เดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัววาดแขนขึ้น หายใจออกเราคลายแขนลง อีกรอบนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เดินมือไป เดินมือไป ยืดหลังไปยาวๆ ค้างท่า3ลมหายใจ หายใจเข้าเดินมือกลับมาค่ะ ยกลำตัวขึ้น หายใจออกเราคลายท่าค่ะ 3ท่านะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆลองไปฝึกดูนะคะ